ที่ตำบลโรงช้างอำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนายชนกมากพันธ์พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดพิจิตรอันนี้ดีมากเลยครับมีเรื่องของการยกระดับฝีมือซ่อมบำรุงรักษาอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินวงเล็บนะครับท่านผู้ชมเข้าใจแน่นอนโดรนนั่นเองนะครับเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายลดเวลาการซ่อมพร้อมนำเทคโนโลยีต่างๆมาพัฒนาการเกษตรของจังหวัดพิจิตรก็อย่างที่เข้าใจกันครับปัจจุบันนี้ โดรนเองนำมาใช้พ่นยาให้ปุ๋ยกันเป็นจำนวนมากนะครับเมื่อใช้ไปแล้วก็ต้องมีการซ่อมบำรุงรักษา
ค่ะ
ตอนนี้กำลังขาดแคลนคนที่ซ่อมโดรน ใครที่สนใจนะครับอบรม30ชั่วโมงนะครับตอนนี้มีคนสนใจอบรมแล้ว22คนโดรน20ลำตั้งแต่วันที่2-5สิงหาคมนี้
อืม
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็เน้นย้ำฝากมานะครับว่าการใช้เทคโนโลยีอย่างนี้เนี่ยก็เป็นการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตลดระยะเวลาจำนวนคนซึ่งเป็นโอกาสดีที่มีเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญมาฝึกสอน ให้กับการซ่อมแซมบำรุงรักษาโดรนให้แก่เกษตรกรนำไปต่อยอดในการซ่อมแซมโดรนของตนเองหากเกิดการชำรุดเสียหายลดรายจ่ายและระยะเวลาที่จะส่งเข้าศูนย์ซ่อมนั่นเองแหละครับ
อ้าวอันนี้ต้องบอกว่าดิฉันสนใจนะเรื่องของการซ่อมโดรนเพราะดิฉันมองดูว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เป็นความรู้ใหม่ๆถ้าสามารถซ่อมได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือว่าจะเอาไว้รับซ่อมเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์ทั้งคู่เลยนะ
ครับ ครับ เป็นเขาเรียกว่าอาชีพใหม่คุณศศิวิมลท่านผู้ชมลองคิดดูนะในอนาคตเราจะเกิดอะไรขึ้นที่เรายังมองไม่เห็น
อา
ช่างซ่อมโดรนจะขาดแคลนเพราะว่าจะมีคนหันมาใช้โดรนแทนคนพ่นยาหรือให้ปุ๋ย
ค่ะ
เกือบ 100% แล้ว
อืม
เหมือนตอนที่ว่าสมัยที่เราเอามือเกี่ยวข้าวตอนนี้ไม่มีแล้วมีรถเก็บเกี่ยวทั้งหมดก็ต้องมีช่างซ่อมถูกต้องไหม
ค่ะ จริง ค่ะ
พวกนี้จะได้รายได้ดีและในอนาคตนะครับช่างซ่อมที่สำคัญที่สุดคือรถไฟฟ้าอีกหน่อยนะ
อ้าวจริงจริงนะคะตอนนี้นี่ถ้าเกิดว่าใครที่มีความรู้ความสามารถหรือมีพื้นฐานเดิมอยู่แล้วเนี่ยสามารถไปเรียนต่อยอดได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นการซ่อมโดรนเองหรือว่าจะเป็นการซ่อม
ใช่ถูกต้อง
เกี่ยวกับพวกนวัตกรรมใหม่ๆที่มีเข้ามา
ใช่